Cone shape ก็เก๋ Flat bottom ก็สวยสำหรับคนที่กำลังลังเลควรจะเลือกดริปเปอร์ตัวไหนดี รสชาติกาแฟจะต่างกันไหม มาหาคำตอบกับแพรได้ใน Good Pear Day EP นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day ใน Coffee Brewing at Home อีกครั้งค่ะ EP นี้นะคะ ที่มาที่ไปก็คือมีคนถามแพรว่าเวลาจะเลือกซื้อดริปเปอร์แต่ละทีควรเลือกยังไง ตัวไหนดีกว่ากัน ตัวไหนทำกาแฟอร่อยมากกว่า วันนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาที่จะมาทำคอนเทนต์นะคะ แนะนำดริปเปอร์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ สำหรับการเลือกดริปเปอร์ในวันนี้นะคะ วิธีการที่แพรนำเสนอทุกคนนะก็จะเป็นทางเลือกนึง โดยที่แพรนะคะจะแนะนำวิธีการที่ให้ทุกคนนะเลือกดูรูปทรงของดริปเปอร์ที่จะเอามาทำกาแฟนะคะ สิ่งที่แพรเลือกแพรมองรูปทรงเป็นหลักนะในวันนี้แพรไม่ได้พูดถึง material ที่มันมีความแตกต่างกัน เพราะว่ามันง่ายที่สุดเลย ถ้าเราจะตัดสินใจในการเลือกซื้อสักหนึ่งตัวนะคะ และสำหรับดริปเปอร์ที่แพรเลือกมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น 2 รูปทรงหลักนี้เลยก็คือ ด้านนี้นะคะเป็น conical shape ด้านนี้เป็น flat bottom ค่ะ ตัวนี้ทุกคนรู้จักกันดีเลย เขาคือ V60 นั่นเองนะคะ ตัวที่มีในท้องตลาดเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะมีเป็นตัว origami แล้วก็จะมีตัว Cafec นะคะ ลักษณะรูปทรงของ conical shape ด้านบนเขาก็จะมีความกว้างนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมี 1 รูสำหรับน้ำไหล มันช่วยทำให้การ extract กาแฟเนี่ยได้นานขึ้น ช่วยเพิ่มรสชาติที่ดีขึ้น conical shape เนี่ยเขาว่ากันว่าเขาสามารถ brewing ได้ดีนะคะกับ grind size ที่มีขนาด medium grind size เป็นขนาดเท่ากับน้ำตาลทรายแดง ก็คือยังเห็นเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ตัวนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร แพรก็ขอเชียร์ว่าเหมาะกับคนที่มีความชำนาญประมาณนึงก็คือเทกาแฟมาระยะหนึ่งแล้วชอบทดลอง ชอบลองหา ratio ใหม่ๆ ส่วนทางด้านของ flat bottom นะคะ ก็อย่างที่เห็นด้านบนก็มีความกว้างเหมือนกัน แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วด้านบนจะกว้างน้อยกว่าของ conical shape นะคะ ส่วนด้านฐานก็จะเป็นฐานตัด แล้วก็จะมีรูจำนวนที่มากกว่า อันนี้ก็จะอยู่ที่ยี่ห้อของ dripper ที่จะมีรูที่ไม่เท่ากัน อย่างอันนี้ลิลลี่มีทั้งหมด 8 รูนะคะ ข้อดีของ flat bottom ก็คือจะช่วยเรื่องการ extraction ที่เพิ่มความสม่ำเสมอ เพราะว่าเวลาเราเทลงไปเนี่ยมันเป็นฐานตัดก็แปลว่าน้ำเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนทุกอนูพื้นที่เท่าๆกัน flat bottom เนี่ยสำหรับ grind size เขาไม่ได้เจาะจงไว้ว่า grind size ไหนดีกว่ากัน มันสามารถ adjust ได้ทั้งละเอียดกว่าหรือว่าหยาบกว่านะคะ แพรก็เลยมองว่าตัวเนี้ยเหมาะกับมือใหม่มากกว่า และถ้าเรามาพูดถึงเปรียบเทียบรสชาตินะคะ ทางด้านฝั่ง conical shape เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้รสชาติที่จัดจ้านกว่า body ชัดกว่า อันเนี้ยมาจากน้ำที่เทลงไปมันแช่อยู่ในกาแฟนานกว่า ส่วนทางด้านที่เป็น flat bottom เนี่ยจะให้ความโด่งดังมากเลยในเรื่องของ balance ที่ดีค่ะ แล้วก็กาแฟที่ออกมาเนี่ยจะมีรสชาติที่หวานกว่า จริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปทดลองเทกาแฟวันเนี้ยพร้อมกันใน EP นี้เลยค่ะ และสำหรับกาแฟวันนี้นะคะ แพรได้มาจาก An Coffee Roastery นะคะ เป็นคาเฟ่ที่โฮจิมินห์เวียดนาม คาเฟ่เนี้ยถ้าใครแวะไปโฮจิมินห์นะคะ แพรแนะนำให้ไปเพราะว่าดีมากๆเลย แล้วก็ส่วนสูตรที่เราจะใช้ในวันนี้ต้องบอกว่าเป็น basic สูตรที่ง่าย แพรจะใช้กาแฟทั้งหมดนะคะ 15 กรัม น้ำนะคะ 225 กรัมนะคะ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 92 องศาค่ะ แล้วก็เวลา brewing time นะคะ จบที่ประมาณ 2 นาทีครึ่งสำหรับการเทในวันนี้นะคะ แพรจะแบ่งการเทน้ำออกเป็น 4 ครั้ง เทห่างกัน 30 วิ เหตุผลที่ใช้สูตรนี้เพราะว่าแพรต้องการที่จะใช้สูตร basic นะคะ แล้วก็มาทดลองการเทชิมหาความแตกต่างของรสชาติว่าจริงๆแล้วเนี่ย cone shape กับ flat bottom อ่ะมันให้รสชาติที่ต่างกันอย่างที่บอกไว้ตอนแรกหรือเปล่า เทกาแฟลงไป แพรใช้ไซส์เดียวกันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ test รสชาติแบบว่าไม่ bias เริ่ม ครั้งแรกเราเทน้ำ 30 กรัม ก็เทจากตรงกลางนะคะ วนไป 30 กรัม แล้วก็รอ 30 วิ ครั้งที่ 2 นะคะ เทน้ำเพิ่มไปอีก 65 ไปจนถึง 95 แล้วก็รอไปจนถึง 1 นาที ครั้งที่ 3 นะคะ บวกอีก 65 ก็จะไปจบที่ 160 แล้วเราก็จะรอไปจน 1 นาที 30 วินะคะ แต่ก็จะเทครั้งสุดท้ายเพิ่มไปอีก 65 จบที่ 225 นะคะ แล้วก็รอจนน้ำไหลจบ เราจะรอ brewing time จบนะคะ ก็จะประมาณที่ไม่เกิน 2 นาทีครึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าชอบให้จบก่อนก็อาจจะเอาออกช่วง 2 นาที 15 ได้ และตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสรุปของเรานะคะ แพรเทกาแฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้กาแฟมาแล้วทั้ง 2 แก้วนะคะ อันนี้ฝั่ง cone shape ก่อน V60 รสชาติที่แบบคุ้นเคย และส่วนฝั่งนี้นะคะเป็น Flat Bottom เขาต่างกันจริงๆด้วยนะ จริงๆจริงๆจริงๆแพรว่ามันเหมือนกับที่ให้ไอเดียไว้ตอนแรกเลยค่ะ ก็คือทางด้านฝั่ง cone shape เนี่ย body เขาจะชัด รสชาติเขาจะจัดจ้านกว่า ถ้าใครชอบกินกาแฟที่แบบ body ชัดๆ กินแล้วรู้สึกว่าแบบกาแฟ แนะนำว่าให้เลือกที่เป็น cone shape นะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ชอบรสชาติที่แบบ balance กินง่ายๆ feeling tea light ได้ความหวานนะคะ แล้วก็เป็นมือใหม่อยากเทแบบว่าไม่กังวลเทคนิคมาก แนะนำ flat bottom ค่ะ แต่ถ้าถามเอาความเห็นส่วนตัวของแพรเลยนะ วิธีการเลือก dripper แล้วจะให้บอกว่าตัวนี้ดีกว่า ซื้อตัวนี้สิ หรือว่าตัวนี้ทำกาแฟอร่อยกว่า จริงๆสำหรับความเห็นแพรอะแพรไม่มีความเห็นทางด้านนั้นที่ชัดเจนค่ะ แพรรู้สึกว่าแต่ละตัวเขามีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าเราคนทำกาแฟนะคะ รู้ปัจจัยในการที่จะทำให้กาแฟเราอะอร่อยขึ้น หรือมีความสนุกในการทำกาแฟมากขึ้น แพรมองว่าก็เลือกกาแฟที่ match กับ dripper แล้วก็ทำให้ได้รสชาติที่เราชอบอะอันนั้นน่าจะสนุกมากกว่าค่ะ ยังไงเนี่ยแพรคิดว่า EP นี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับทุกคน แต่ว่าถ้าใครดูแล้วแล้วยังรู้สึกว่าเลือกไม่ได้ ก็ทำเหมือนแพรค่ะ ซื้อมันให้หมด ซื้อมันไปเลยทุกตัวนะ ไม่ต้องเลือกซื้อมันเลย เอาให้ครบ ตอบโจทย์ที่สุด ยังไง EP นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตาม Good Pear Day ใน EP ต่อไป ถ้าใครอยากให้รีวิว dripper ตัวไหนเนี่ย พิมพ์มาบอกกันได้ หรือว่ามีสปอนเซอร์ใจดี อยากส่งอะไรมาให้ป้ายยาทุกคน แพรก็ยินดีรับนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปอ๋อนอกจาก YouTube อะแพรมี IG TikTok ด้วยนะคะ ขอฝากด้วย EP นี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า บาย